สวัสดีครับทุกท่านมาอีกครั้งนะครับกับช่องตะวัน คลิปนี้เป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่าง EP ที่ 13 ของงวดวันที่ 16 เมษายน 68 นะครับ ก็ฝาก FC นะครับช่วยสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ช่วยคลิกคำว่าขอบคุณให้กับช่องด้วยนะครับ มารับชมสไลด์แรกกันเลยนะครับ ซึ่งหน้าแรกเป็นเลขติดบนนะครับเลขติดบน ของบ้านนี้มีรักให้มา4ตัวนะครับ แอดเพิ่งเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลในงวดที่ผ่านมา ให้เข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับ ให้เข้าที่เลข6เลข7เลข8สลักออก6 8 7สำหรับงวดนี้บ้านนี้มีรักให้เลขติดบน ให้เลขเด่นบน4ตัว มีเลขเด่น6 7 8 9 6 7 8 9ให้เลขเด่นเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ ให้เหมือนทั้ง4ตัว หลังจากที่ดูเลขเด่นบนกันแล้ว มาดูเลขเด่นหลัก10หน่วยบน มาใน2ตัวบน ให้มา5ตัว ของบ้านนี้มีรักนะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา งวดวันที่16มีนาคมให้เข้าไปที่เลข6นะครับที่หลัก10ส่วนงวดล่าสุดสลักออก6 8 7ดับหลุดไปนะครับ สำหรับงวดนี้บ้านนี้มีรักให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน5ตัวมีเลขเด่น4 6 7 8 9 4 6 7 8 9หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลัก10หน่วยบนอีก1สูตรนะครับ เลขเด่น2ตัวบน ให้มา6ตัว บ้านนี้มีรัก 2 งวดที่ผ่านมา งวด 16 มีนาให้เข้า 2 ตัวนะครับ ให้เข้าที่เลข 6 และเลข 3 ส่วนงวดล่าสุดหลุดนะครับ หลุดทั้ง 6 ตัว สำหรับงวดนี้บ้านนี้มีรัก ให้เลขเด่นหลัก 10 หน่วยบน มีเลขเด่น 0 1 5 6 8 9 0 1 5 6 8 9 หลังจากนั้นมาดูชุดเด่น 2 ตัวบนตรงๆกันนะครับ โดยนำเอาเลขเด่นหลัก 10 บน และเลขเด่นหลักหน่วยบนบ้านนี้มีรักมาจับชุดกัน 2 งวดที่ผ่านมา งวดแรกให้เข้าไปที่เลข 63 นะครับ ให้เข้าตรงๆ ส่วนงวดล่าสุดการจับชุด 2 ตัวบนตรงๆหลุดไป หลุดที่หลัก 10 นะครับ สำหรับงวดนี้บ้านนี้มีรักให้ชุด 2 ตัวบนตรงๆ มีเลขเด่น 10 11 12 15 16 18 เป็นต้นนะครับ หลังจากที่ดูชุด 2 ตัวบนตรงๆกันแล้ว มาดูชุด 2 ตัวล่างกันนะครับ เป็นชุดพิเศษ 100% ของบ้านนี้มีรักเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราดูใน 2 งวดที่ผ่านมา หลุด 2 ตัวล่างทั้ง 2 งวดเลยนะครับ หลุดมาแล้ว 2 งวด ดังนั้นมาตามกันต่อนะครับว่างวดนี้จะหลุดหรือเปล่า และขอนำภาพนี้มาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ เป็นชุด 2 ตัวล่างไปและกลับตรงๆ มีเลขเด่น 13 31 15 51 16 61 23 32 25 52 26 62 นะครับ จริงๆแอดชอบเลข 49 หลังจากนั้นเป็นเลขเด่นหลัก10บนกันนะครับเลขเด่น8ตัวด้วยกัน ของอาจารย์เวียงพิง 2งวดที่ผ่านมา งวดวันที่16มีนาคมให้เข้าไปที่เลข6ที่หลัก10บนนะครับ ส่วนงวดล่าสุดหลุดไปนะครับหลุดทั้ง8ตัว สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิงให้เลขเด่นหลัก10บน8ตัวเลขที่ไม่น่ามาเป็นเลขดับหลัก10บน ก็คือเลข7กับ8นะครับ เลข7กับ8ไม่น่ามาที่หลัก10บน หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นบน4ตัวกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขเด่นบนของแอดเจฝนคนโคราช ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา ให้เข้าเด่นบนได้2งวดนะครับ ให้เข้าที่เลข8ให้เข้าที่เลข3กับ6ส่วนงวดล่าสุดให้มา4ตัวหลุดไปนะครับหลุดทั้ง4ตัว สำหรับวันนี้แอดเจฝนคนโคราชให้เลขเด่นบนมีเลขเด่น2 3 4 9 2 3 4 9นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นบน4ตัวกันแล้ว มาดูเลขเด่นล่าง4ตัวเหมือนกันนะครับ ของแอดเจฝน ในงวดที่ผ่านมาให้0134ก็เข้าไปที่เลข3นะครับ ให้เข้าที่หลัก10ล่าง สลักออก36สำหรับวันนี้แอดเจฝนให้เลขเด่นล่างมีเลขเด่น5 6 8 9 5 6 8 9นะครับ หลังจากนั้นมาดูการจับชุด2ตัวล่างกันนะครับเป็นชุด2ตัวล่างตรงๆซึ่งกลับมาให้แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาชุด2ตัวล่างหลุดไปนะครับ แต่ให้เข้าไปที่เลข6เลขที่ชนกันนะครับให้เข้าที่หลักหน่วยล่าง จาก2สำนักด้วยกัน สำหรับงวดนี้นะครับก็จับชุด2ตัวล่างมาให้ เลขที่ชนกันก็ชนที่เลข9นะครับ ชุด2ตัวล่างก็จะมีเลขเด่น 83 85 86 89 38 58 68 98 จนถึงสุดท้าย 23 25 26 29 32 52 62 92หลังจากนั้นก็มาดูชุด2ตัวล่างตรงๆนะครับ พร้อมกับไว้ให้แล้วจาก2สำนัก แต่ถ้าเราดูในงวดที่ผ่านมาให้เข้า ที่เลข36นะครับ สำหรับงวดนี้ จับชุด2ตัวล่างทั้ง2สำนัก2แอด เลขเด่นล่างที่ชนก็คือเลข3ชุด2ตัวล่างก็จะมี31 32 33 34ตัวกลับก็คือ13 23 33 43จนถึงสุดท้าย91 92 93 94ตัวกลับก็คือ19 29 39 49นะครับ แอดต้องพูดตรงๆนะครับว่าแอดชอบ49นะครับ ทั้งสองสำนักทั้งสองใบอาจจะไม่ตรงกันนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลัก10หน่วยบนกันนะครับ เลขเด่น2ตัวบน ให้เลขเด่นมา5ตัวด้วยกัน ของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าที่เลข7นะครับให้เข้าที่หลักหน่วยบน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง8งวดที่ผ่านมา หลุดไป2งวด เข้าหลัก10หน่วยบนได้6งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดมีตังให้มาแล้วนะครับ งวดนี้ให้มา 6 ตัว เลขเด่นหลัก 10 หน่วยบนก็คือ 6 3 8 1 2 7 6 3 8 1 2 7 นะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขเด่นหลัก 10 หน่วยล่างกันนะครับ เลขเด่น 2 ตัวล่างของแอดมีตังให้มา 5 ตัว งวดที่ผ่านมาให้หลุดไปนะครับ ไม่เข้าสลากออก 36 แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังหลุดล่างไป 2 งวด เข้าล่างได้ 6 งวด รวมเป็น 8 งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดมีตังให้เลขเด่นล่าง 5 ตัว มีเลขเด่น 1 2 5 9 4 1 2 5 9 4 เลขเด่นหลัก 10 หน่วยล่างมาได้ 2 หลักนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้แอดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องให้กับแอดนะครับ ได้ทำงานต่อไป ฝากคลิกปุ่มคำว่าขอบคุณด้วยนะครับ คลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อน ร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีครับ